ฉันไม่เคยคิดว่ารินทาโร่คุงน่ะ จะเป็นคนที่น่ากลัวเลยนะคะ เชื่อเถอะนะคะ
ฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะมีใครที่จริงใจและจริงจังมากถึงขนาดนี้ เธอเองก็พูดอย่างมั่นใจโดยที่ไม่ลังเลเลย ลูกค้าของเราคือคุณวาคุริ แต่สิ่งนั้นเอง คุณวาคุริกลับกลายเป็นนักเรียนของ คิก เคียว พวกผู้หญิงเองก็อยู่โรงเรียนคิกเคียวที่เกียรติโรงเรียนชิโดริอย่างพวกเรา โรงเรียนของพวกเรานั้นไม่มีใครเคยเห็นห้องเรียนของเธอเลย พวกสาวกะทิจากคิกเคียวกับพวกที่ไม่ได้เรื่องอย่างชิโดริ โลกของพวกเรานั้นมันช่างต่างกันอย่างสุดขั้ว
นี่รินทาโร่วันนี้ว่างไหมเราไปหาที่เที่ยวกันดีกว่า
ถ้ามีอะไรกวนใจนาย พวกเราพร้อมฟังนะ
ไม่ต้องห่วงไปหรอก สักวันหนึ่งเขาจะมาบอกพวกเราแน่
ไม่คิดเลยว่าคุณวาคุริจะมาแวะที่ร้านน่ะ
เพราะฉันไม่ได้บอกล่วงหน้าเหรอคะ
เปล่า ฉันไม่นึกเลยว่าเธอจะมาแวะที่ร้านฉันอีกนะ ฉันหมายความว่าเธอเรียนอยู่ที่คิกเคียว ส่วนฉันมาจากชิโดรินี่นะ
นี่คาโอรุโกะเธอน่ะคุยกับเขาแล้วใช่ไหม ผู้ชายผมบลอนด์คนนั้น เขาเป็นคนแบบไหน
เขาน่ะ เป็นคนที่จิตใจดีมากเลยล่ะค่ะ ฉันกำลังรอคุณอยู่เลยนะคะ คุณนินทาโร่ ไม่เกี่ยวกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนคิเคียวหรือชิโดริ ฉันไม่สนเรื่องพวกนั้นอยู่แล้วล่ะค่ะ ฉันอยากจะรู้จักกับคุณให้มากขึ้นกว่านี้ค่ะ